ก็เลิกกันแล้วให้มันจบๆไปก็เลิกกันแล้วเรื่องเดิมไม่ต้องแคร์นะคะอ่ะ หลังจากที่คุณมิกนะคะ แล้วก็ ฉลามจัสเนี่ย ได้ทำการลบรูปต่างๆนู่นนี่นั่นชาวเน็ตก็เริ่มฮือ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 ว่าอะไรยังไงนู่นนี่นั่นโหชาวเน็ตก็คือตาดีสงสังเกตเก่งมาก จนมีการตั้งคำถามว่าเอ้ยเลิกจริงเลิกปลอม เลิกยังไงเลิกกระแสจะปล่อยเพลงหรือเปล่าจะทำอะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นเพราะว่าเออเขาก็จะแบบเป็นสไตล์แบบมีกระแสตลอดเวลาเนาะล่าสุดเนี่ยอะค่ะอันนี้คลิปจากจอกจอก
คุณเพื่อนๆที่จัดแมทให้เคลียร์กันนะคะ
ก็คือ
แต่ดิฉันเลือกแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าจะเอาดิฉันตัดสินใจก็คือ เลิกกันนะคะ
อ่า
ก็แบบ
อ่ะเขาก็เป็นเหมือนกับว่าในคลิปเนี่ยก็บอกว่าเป็นเป็นแบบว่าเหมือนนัดมาเคลียร์ใจกันนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นแมทที่เพื่อนจัดมาให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัดสินใจว่าเลิกกันนะคะ ล่าสุดนะคะ คุณมิกเนี่ยก็ออกมาโพสต์ผ่านเพจเฉลิมศรี Official นะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเนาะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมิกเนี่ยก็โพสต์เรื่องของแบบ เอ่อแมวเขา แมวเขาใช่ไหมแมวตุยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีเนี้ยคุณมิกก็โพสต์นะคะไล่รายละเอียดนะคะบอกว่า คือใครจะบอก คือใครจะว่าบอกเลิกแฟนแบบนี้คืองี่เง่าก็แล้วแต่นะคะ คือหลังกลับจากอเมริกาเนี่ยคือแมวนี่เนี่ยป่วยหนักมากร้องไห้ทุกวันจนเป็นแพนิคตัวแฟนเองก็เครียดเรื่องว่ายน้ำและดันเสือกมาขาหักอีก ตอนแรก ให้ห่างๆไม่อยากทะเลาะจนเริ่มใจร้ายใส่กันมากขึ้นทั้งๆที่เมื่อคืนเนี่ย เอ้ยทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาใจดีกับเรามากหลังๆมีแต่อีโก้ใส่กัน ตอนแรกก็บอกเลิกแฟนเอาสะใจ แต่พอบอกปุ๊บหมอโทรหาบอกว่าแมวเนี่ยแย่แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลนะคะ เลยลง close friend ว่าใครก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เพื่อนทุกคนมาหมดยกเว้นแฟน คือเสียใจมาก มึงอกหักบวกแมวตายที่สุดเลยอะเสียใจทั้งวันแบบไม่อยากคุย เลยลบรูปเพราะโกรธมาก จนเพื่อนเรากับเพื่อนเขาเนี่ยจัดแมทให้เราเจอคุยกัน คือแมวกูตุยอ่ะครั้งแรก แมวกูตุยครั้งเดียวอ่ะ คือเขาเคยบอกจะเลือกกูเป็นคนแรก แต่คืออะไรอ่ะ ใจมันสลายไปแล้วอ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยากให้คบกันต่อ แต่สภาพหัวใจ กูตอนนี้คือไม่พร้อมรู้สึกอะไรแล้วจริงๆ ไม่อยากทน ไม่อยากทนอยู่นะ และเกลียดกันไปเรื่อยๆ ถ้ามันคิดถึงกันมากๆ แล้วดีขึ้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะเป็นรูปนะ เป็นรูป เป็นรูปนี้ เป็นรูปแบบ เป็นรูปแชท จะขึ้นให้ ก็คือเป็นรูปของแฟนเขานะคะ บอกว่าขอบคุณนะแฟน เขาจะถึงแล้วครับ รถติด แล้วก็ถ่ายเป็นรูป รูปรถเนี่ย ส่งให้เหมือนรายงาน วันนี้ฟ้าเริ่มสดใสนะ แล้วก็น่าจะเป็นแชทของคุณมิกนะคะ บอกว่า ซ้อมเรียกชื่อได้แล้วฉันโสด อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะมีอะไรอัปเดตมากกว่านี้ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที อันนี้คือล่าสุดของล่าสุดคนก็มาคอมเมนต์แบบอบกอด คอมเมนต์แบบให้กำลังใจนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีนาราด้วยบอกว่า ก็คือแบบ feel แบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เพื่อนๆในวงการในในแบบว่า influ ของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็มาให้กำลังใจ อ่ะ นี่คือล่าสุดนะคะที่ ชาวบ้านชาวเน็ตอยากจะรับทราบกันว่าเขาเลิกกันจริงๆไหมคือเลิกกันจริงๆ แต่งอนไหมอ่ะ อันนี้ นึกออกไหม ก็คิดว่า อาจจะไม่ขาดหรือเปล่า แต่ช่วงนี้อาจจะนอย เดี๋ยวว่ากันละกันว่ายังไง ว่าไม่เลิกกัน ไม่ไม่เลิกหรอก เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็อาจจะ ยูเทิร์นไหม มันไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรง เธอคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ดู ฝากกดติดตามตี้ทุกช่องทางด้วยนะ มีไอมีมีหลายช่องทางอ่ะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวคลิปปิวอีก มีหลายช่องทางเลย search ว่าตี้อ่านให้ฟังใน Google เดี๋ยวขึ้นมาหมด ฝากติดตามด้วยนะ